ความมหัศจรรย์ของลมหายใจ โดยหลวงปู่สิม พุทธาจาโร ณ บัดนี้ ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิภาวนานี้ จงระลึกถึงพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ในวันที่พระองค์จะได้ตรัสรู้ พระองค์นั่งสมาธิภาวนาใต้ต้นไม้โพธิ์ เราทุกคนที่นั่งสมาธินี้ ก็ให้ระลึกถึงพระองค์ เพื่อใจของเราจะได้มีกำลังตั้งมั่น ในธรรมปฏิบัติ อันการนั่งนี้เป็นการแสดงออกเป็นเพียงระเบียบหนึ่งเท่านั้น ระเบียบทางรูปร่างกาย ท่านให้นั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตา นึกภาวนาพุทโธ อันนี้เป็นเพียงระเบียบ จุดมุ่งหมายของพระพุทธเจ้านั้น มุ่งหมายเพื่อให้จิตใจของแต่ละคน มีความสงบตั้งมั่น มุ่งมั่น เพื่อจะทำความเพียร ละกิเลส คำว่ากิเลส กิเลสความโกรธ ความโลภ ความหลงนั้น ไม่ใช่มันเพิ่งมาเกิดมามีขึ้น ในภพนี้ชาตินี้ กิเลสในใจของมนุษย์ และสัตว์โลกทั้งหลายนั้น มันมีมาก่อน มีมากับจิตใจอยู่อย่างนี้ ท่านจึงทรงตรัสว่า กิเลสเหล่านี้ มันดอง ดองอยู่ในสันดาน ดองอยู่ในจิตในใจของคนเรา หรือมันแทรกซึมไว้ ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติละ นับไม่ถ้วน มีจิตใจอยู่ที่ไหน ก็มีกิเลสราคะ โทสะ โมหะ แทรกซึมอยู่ในใจมนุษย์ และสัตว์ทั้งหลาย ตั้งแต่สัตว์ตัวเล็กๆ ยังไม่ได้มาเกิดเป็นคน กิเลสความโกรธ ความโลภ ความหลงน่ะ มันก็มีเต็มตัวของมัน มาเกิดเป็นคนแล้ว กิเลสเหล่านี้ก็ยังไม่เต็มตัวเต็มใจอยู่ ทีนี้ทำอย่างไร กิเลสเหล่านี้จะเบาบางหมดสิ้นไป ก็มีการปฏิบัติบูชา ภาวนา ทำใจให้สงบตั้งมั่น กายตั้ง คือกายนั่งสมาธิภาวนา แล้วมันก็หมดเท่านั้นแหละ แต่ใจนั้นจะต้องตั้งมั่นจริงๆ ทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิภาวนา เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้ว ก็ปลดปล่อยอารมณ์ต่างๆ ที่มันมีอยู่ในจิตใจออกไป ไม่ให้จิตใจดวงนี้แส่สายไปตามอารมณ์เรื่องราว สิ่งที่ผ่านมาแล้ว หรือสิ่งที่จะต้องผ่านไปในอนาคตการ ท่านให้รวมจิตใจเข้ามาภายใน คำว่าภายใน มันเป็นคำสั่งคำสอน คำบอก ความจริงก็คือว่า ตัวเราทุกคนนี้ ที่มีขาสอง แขนสอง ศีรษะหนึ่ง มีจิตใจครองอยู่ในร่างกายอันนี้ จิตใจมันก็อยู่ภายในนี่แหละ แต่ว่าจิตมันอยู่ภายใน จิตสังขารมันชอบไปอยู่ภายนอก จิตสังขาร จิตตัณหา จิตกิเลส แม้จะนั่งอยู่ที่ถ้ำ เป็นสถานที่สงบระงับก็ตาม แต่มันออกหากินทางนอก คิดไปหมายไปตามอำนาจกิเลสในใจของแต่ละบุคคล จิตใจอันนั้นแหละ มันเป็นเหตุไม่ให้จิตใจรวม จิตใจสงบได้ คิดไป หมายไปปรุงไปแต่งไป มากเท่าไหร่ เรื่องยุ่งยาก มันก็เกิดมีขึ้นในจิตใจของมนุษย์ เมื่อถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา ท่านจึงให้หยุด ให้หยุด ให้สงบ ให้ละให้วาง แล้วว่าพอแล้ว คิดมาตั้งแต่อเนกชาติ มันก็เท่านั้น กินนอนมาตั้งแต่อเนกชาติ มันก็เท่านั้นแหละ ไปมาหาสู่ที่ไหนที่ไหนก็ตาม มันก็เท่าเก่านั่นแหละ ถ้าเราไม่สงบจิตใจ ไม่รวมไม่สงบใจ เมื่อเอาจิตใจภายในไม่ได้ มันก็ไม่ได้อยู่ตลอดกาล ดูพระพุทธเจ้าของเรา วันที่พระองค์จะได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อพระองค์ได้นั่งขัดสมาธิเพชรแล้ว ผินหลังให้ต้นไม้โพ ผินพระพักหน้าไปทางทิศตะวันออก พระองค์ตั้งสัตย์อธิษฐานลงไปว่า การนั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้ จะให้เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็แล้วไป ต่างหากว่า สู้กับกิเลสตัณหาในใจไม่ได้ พระองค์จะไม่ยอมลุกไปมาในที่ใดๆยอมตายในที่นั่งนี้ดีกว่า ไม่ต้องกิน ไม่ต้องนอน ไม่กี่วันมันก็ตาย พระองค์ปลงกรรมฐานมรณะความตายลงไป ว่าการนั่งสมาธินี้ จะไม่หวั่นไหว แม้เลือดเนื้อเชื้อไข จะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที คือมันจะแตกจะตายก็ยอมตาย แต่จิตใจ จะไม่หวั่นไหว จะภาวนาตั้งใจจริงๆทีนี้ พระองค์ก็เลือกอุบายภาวนา ไม่ใช่ภาวนาพุทโธอย่างที่แนะนำนี้ คือพระพุทธเจ้า ก็ยังไม่ได้มาตรัส พระองค์เองจะต้องตรัส แต่ว่ายังอยู่ในขั้นตั้งใจภาวนาอยู่ เมื่อพระองค์เลือกกรรมฐานทุกอย่างทุกประการ ก็ได้กรรมฐานคำว่าลมหายใจ พระพุทธเจ้า ก็มีลมหายใจเหมือนคนเรา พวกเราทั้งหลาย ก็มีลมหายใจเหมือนพระพุทธเจ้า ลมหายใจนี้ เป็นอาหารอันละเอียด ชีวิตของคนเรานั้น ตั้งอยู่ได้ด้วยอาหาร อาหารเป็นคำคำเหมือนคำข้าว อันนั้นก็อาหาร น้ำก็เป็นอาหาร แล้วก็ธาตุลมนี้ ก็เป็นอาหาร ถ้าเรากลั้นใจสักพักหนึ่ง ชั่วหายใจหนึ่ง ก็วุ่นวายเหมือนจะตายแล้ว นี่แหละ มันเป็นอาหารละเอียด อาหารของลมนี้ กินอยู่สูดเข้าไปออกมาอยู่ตลอดกาลไม่ได้หยุด ถ้าหยุดลมหายใจ คนนั้นก็เป็นศพเป็นผีไป เมื่อพระองค์เลือกได้ว่า ลมหายใจนี่แหละ จะเป็นอุบายสำคัญ จะได้หักห้ามจิตใจพระองค์ ให้ยุติเสียที ท่านก็ตั้งใจกำหนดว่า ลมหายใจที่เข้าไป มีอะไรเป็นผู้รู้อยู่ เวลาลมหายใจออกมา มีอะไรเป็นผู้รู้ลม มันรู้หรือไม่ ลมมันไม่รู้จักรู้ ดินน้ำลมไฟ มันเป็นธาตุ แต่ธาตุลม มันเป็นธาตุที่เคลื่อนไหวไปมาเข้าออก สังเกตได้ง่าย พระองค์ก็ตั้งสติ ระลึกขึ้นมา ตั้งใจลงไปให้มั่น อยู่ที่ลมหายใจผ่าน ลมหายใจผ่านเข้าไป ก็ได้แก่จิตดวงผู้รู้นั่นเอง อยู่ตรงนี้ ที่เราฟังธรรม ได้ยินเสียง นี่แหละ จิตดวงนี้แหละ ลมออกมา พระองค์ก็ตามรู้ทีนี้ว่า นี่เป็นลมออกมา ลมยาวเข้า ยาวออก พระองค์ก็รู้ เข้าสั้นออกสั้น พระองค์ก็รู้ ลมหยาบก็รู้ ลมอย่างกลางก็รู้ ลมละเอียดจนถึงขั้นลมนี้ เหมือนกับว่าดับไป พระองค์ก็รู้ นี่แหละ ที่รวมใจของพระพุทธเจ้าครั้งแรก พระองค์รวมใจเข้าไป อานาปา ลมหายใจ แม้เราทุกคนก็รวมได้ ตั้งใจกำหนดให้ทัน ไม่ให้หลงไม่ให้ลืม พระพุทธองค์ เมื่อพระองค์ทำจิตใจให้รู้ลม จิตของพระองค์ก็รวมลงไปเป็นดวงหนึ่งดวงเดียว เมื่อจิตรวมเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวแล้ว จึงได้ตรัสรู้เห็นแจ้ง ในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นแจ้งในรูปนาม กายใจ ตัวตนสัตว์บุคคล ว่ามีความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา จิตที่ตั้งมั่น ก็เห็นแจ้งชัด จนตัดขาดกิเลสความโกรธ กิเลสความโลภ กิเลสความหลงอันดองอยู่ในสันดาน ดองอยู่ในจิตนั้น เด็ดขาดลงไป จึงได้นามว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ละกิเลสพร้อมทางวาสนาได้แล้ว หลังจากนั้น พระองค์ก็โปรดปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าต่อไป ช่วยสอนมนุษย์และเทวดา อินทร์ พรหม อยู่ตลอด 45 ปี จนอายุพรรษาของพระองค์ได้ 80 บริบูรณ์ จึงได้ดับขันธ์เข้าสู่นฤพาน ที่ว่านิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุข นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานศูนย์ กิเลสตัณหามานะทิฏฐิ ไม่ต้องมาเกิดมาตาย วุ่นวายอย่างชาวเราทั้งหลายอีก เป็นอันว่าจบสิ้นลงไปในจิตใจของพระพุทธเจ้า พระอรหันตาเจ้าทั้งหลาย นั่นคือว่ากิเลสราคะโทสะโมหะ จะหมดสิ้นไปได้ด้วยการภาวนา